ขอกล่าวเริ่มต้นแบบนี้นะครับ คือผมโชคดีที่มีพื้นฐานเรียน Computer Science มาก่อน แล้วพอมาทำงานจริงเนี่ยถึงแม้จะเป็นธุรกิจที่ไม่ใหญ่มากของที่บ้านเนี่ยก็พบว่าการใช้ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญมาก ก็เลยหันกลับมามองว่าเราจะประยุกต์ ข้อมูลที่มีเนี่ย ก็คือ Data เนี่ยมาใช้ในองค์กรผมให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร ต้องกล่าวอย่างนี้ว่า พอข้อมูลมันเยอะมากเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการนำไปใช้แล้วปัญหาขององค์กรที่มีตั้งมานานนานๆแล้วเนี่ยก่อนที่ผมมาทำเนี่ยคือมีข้อมูลมากมายเลยแต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะว่า ทุกคนพูดแต่คำว่าข้อมูลแต่พอเห็นเห็นข้อมูลเนี่ยมองภาพไม่ออกเห็นแต่ตัวหนังสือเต็มไปหมดเลยหรือว่าเห็นแต่ตัวข้อมูลที่จำนวนมากมายมหาศาลนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาแปลเปลี่ยนแล้วส่งให้ทางคนที่นำไปใช้ไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างๆตั้งแต่ฝ่ายปฏิบัติงานจนถึงบริหารเนี่ยใช้ได้อย่างไรหรือเห็นภาพและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร ก็คือ Coraline เข้ามาช่วยในการแปล Data ที่อยู่ในสภาพใช้งานยากเนี่ยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นผ่านเครื่องมือต่างๆที่ทาง Coraline แนะนำมาแล้วก็พอร่วมมือกันคิดหา tools แล้วก็นำคนที่ต้องใช้จริงคือผู้จัดการของผมเนี่ยเข้ามานั่งฟังแล้วมานั่งคุยกันเนี่ยทำให้เราสามารถหาทางออกแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรได้ต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องได้ จริงๆบอกว่าตั้งแต่ช่วงเริ่มใช้เป็นทางการเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วครับคือพอผม ฝ่ายบริหารสอบถามคนที่ปฏิบัติงานเนี่ยหรือผู้จัดการเนี่ยเพื่อให้เขา นำเสนอข้อมูลกลับมาหรือรายงานกลับมาเนี่ยเขามีการตอบเป็นเหตุและผลมากขึ้นรู้ที่มาที่ไปของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือยอดขายลักษณะนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรใครคือลูกค้านะที่มามาอย่างไรซึ่งผู้จัดการทำงานได้เร็วขึ้นไม่ใช่บางครั้งเนี่ยเรา ขอข้อมูลไปเนี่ยรอขอเช้าได้เย็นณวันนี้คือขอปุ๊บไม่เกินไม่กี่นาทีผู้จัดการก็ตอบกลับมาได้แล้วหรือบางครั้งเนี่ยแค่พิมพ์ไปเขาตอบเลยเพราะเขาทำเขาอ่านข้อมูลต่างนี้อยู่แล้วอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วที่มากกว่านั้นคือ เอ่อสิ่งสำคัญคือผมมองว่า Coraline เนี่ยไม่ใช่แค่ Service Provider คือแค่มาทำระบบแล้วมอบให้แต่คือเป็น partner ที่ช่วยคิดแล้วมานั่งหา solution ร่วมกันที่จะเหมาะสมที่สุดกับทางเรา มากกว่าโดยที่ Coraline ช่วยแนะนำให้ช่วยดูให้นะครับ